สำหรับใครนะครับที่กำลังหารถใช้ในเมืองที่ประหยัดน้ำมัน แต่ยังไม่กล้าไปรถไฟฟ้านะครับ ผมจะมาแนะนำคันนี้เลยนะครับ กับ City หนึ่งจุดห้า e:HEV คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะคันนี้สีขาวสวยๆเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับโลโก้เนาะก็จะเป็นตัวของไฮบริดนะครับมีสีน้ำเงินแซมเข้ามา ตัวนี้เป็นตัว RS นะครับนะไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับผมมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับ นะ อ่ะนะครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับจากโรงงานนะครับผมพร้อมยางขอบ สิบห้า นะอ่ะนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีขาวดำนะครับมี Honda Lane Watch ให้นะครับด้านนี้นะครับเป็นกล้องนะครับมองด้านข้างนะครับ นะตัวมือเปิดนะครับมีปุ่มนะครับปุ่มที่เป็นเปิดอัตโนมัตินะครับ เราสามารถสอดมือเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกุญแจอยู่ใกล้ของเรานะครับ ใกล้ตัวรถนะครับ มันก็จะเปิดให้เลยนะอ่ะด้านข้างนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็คือจะเป็นตัว แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมนะไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ นะตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ แล้วก็มีตัว ด้านท้ายนะครับเป็นตัว Kevlar มานะครับผมตัวนี้นะเป็น HEV นะครับ RS นะครับตัวนี้ตัวนี้รถสวยมากเลยนะครับ สีเป็นสีขาวมุกนะครับนะอ่ามี เสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับ ด้านบนนะอ่าตัวนี้ตอนนี้รถมันล็อกนะครับ พอผมสอดมือปุ๊บนะครับรถก็จะเปิดให้เลยนะครับผม ด้านท้ายนะครับนะเบาะตอนเบาะตอนหลังนะ ก็นะครับก็ไม่กว้างมากนะครับ แต่ก็นั่งได้สบายนะครับ ผมตัวเบาะจะเป็นหนังสลับกับผ้านะครับนะตอนหลังมีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับ ตัวนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ตัว เบาะคนขับนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับเบาะก็คือเป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับนะตัวนี้ฟังก์ชันให้มาแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ มีเอ่อ Apple CarPlay มี Android Auto มาให้นะครับ มีระบบควบคุมนะ ควบคุมด้วยเสียงอ่า Honda Lane Watch นะครับ แล้วก็ระบบพวก Cruise Control Adaptive Adaptive Cruise Control นะครับ มีมาให้หมดเลยนะครับผมตัวนี้นะ โอเค ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับระบบความปลอดภัยนี่คือจัดเต็มทั้งหมดเลยนะครับเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับก็ไม่มีแกะนะครับ สีเป็นสีเดิมนะครับนะตัวฝากระโปรงแก้มข้างคันหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีแกะทำสีนะครับนะอ่าเราก็การันตีนะครับคันนี้นะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อเคลมซากนะครับ หากพบเจอเป็นรถผิดกฎหมายโอนไม่ได้เรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาให้เลยนะครับนะแล้วก็รถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพจาก Google Inspection มาแล้วนะครับ ได้ ห้า ดาวไปเลยนะครับผม นะ นะครับนะพอได้เห็นสภาพโดยรวมนะครับคันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า e:HEV นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้นะครับทาง Honda เนี่ยเขารับประกันระบบไฮบริด ห้า ปีนะครับผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสิบ ปีนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับประกันยังเหลือเยอะเลยนะครับผมนะส่วนราคานะครับคันนี้หน้าร้านนะครับผมตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ถ้าเกิดใครมาจากคลิปนี้นะครับผมลดราคาให้ไปเลยนะครับจัดราคาพิเศษเลยเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น กิโลรับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับมีทั้งประกันเครื่องเกียร์และประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับนะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะครับแต่เรายังไม่กล้าไปไฟฟ้าครับลองดูคันนี้ก่อนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ